การดูแลสุขภาพช่องปาก 1. การแปรงฟัน ควรเริ่มจากการเลือกแปรงสีฟันที่ดีมีคุณภาพ สามารถทำความสะอาดตัวฟันด้านในสุดให้สะอาดได้ ขนแปรงควรอ่อนนุ่มกำลังดี ซึ่งปัจจุบันมีให้คุณเลือกซื้อหลากหลายแบบ รวมทั้งต้องเปลี่ยนแปรงใหม่ทุกๆ 3 เดือน เพื่อป้องกันแบคทีเรียที่ติดอยู่ตามขนแปรง เพื่อคุณภาพที่ดีอยู่เสมอของแปรงสีฟันด้วย 2. ใช้น้ำยาบ้วนปากอยู่เสมอ การใช้น้ำยาบ้วนปากจะช่วยทำความสะอาดช่องปากของเราอย่างทั่วถึง สามารถซอกซอนเข้าไปทำความสะอาดร่องเหงือก ลิ้น กระพุ้งแก้ม 3. ลดอาหารและเครื่องดื่มบางประเภท อาหารและเครื่องดื่มประเภท ชา กาแฟ น้ำอัดลม มักจะเป็นต้นตอของปัญหาสุขภาพช่องปาก แต่ถ้าจะให้เลิกกินเลยคงเป็นไปไม่ได้ เพียงแค่อยากให้ลดจำนวนลง หรือหลังจากที่ดื่มเสร็จ ก็ควรจะแปรงฟันบ้วนปากทุกครั้ง 4. ใช้ไหมขัดฟัน บอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยกำจัดเศษอาหารตามซอกฟันได้เป็นอย่างดี เพราะในปากของเรามีบางบริเวณที่ฟันชิดกันมาก ไม่สามารถแปรงให้สะอาดได้ ต้องใช้ไหมขัดฟันเข้าไปทำความสะอาด เพื่อช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นที่มาของกลิ่นปาก ฟันผุ โรคเหงือก 5. ดูแลลิ้นให้สะอาดอยู่เสมอ หลังจากแปรงฟันทุกครั้ง เราต้องทำความสะอาดลิ้นด้วย เพื่อลดแบคทีเรียบนลิ้น ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของกลิ่นปาก สุขภาพฟันที่ดี เริ่มต้นที่ตัวเรา ดูแลและใส่ใจ เพื่อสุขภาพฟันในช่องปากของเรา